เมนูวันนี้นะคะเป็นเมนูกะหล่ำปีผัดน้ำปลาหอมๆอร่อยๆเลยค่ะนำกะหล่ำปีนะคะมาแกะให้เป็นชิ้นเล็กๆแช่น้ำไว้แบบนี้หลังจากนั้นค่ะไปเจียวกระเทียมเจียวนะคะให้เหลืองแบบนี้แล้วก็พักไว้ก่อนนำกุ้งแห้งนะคะไปทอดค่ะหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปตำกุ้งแห้งนะคะเพื่อเพิ่มความหอมค่ะพักไว้ก่อนนะคะไปผัดกะหล่ำปีค่ะที่เราแกะไว้เมื่อสักครู่นะคะวันนี้จะแอบใส่พริกนะคะลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความเผ็ดค่ะใครที่ไม่ชอบความเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบค่ะผัดกะหล่ำปีให้เขาสลดลงไปนิดนึงแล้วก็ตักผักไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปทำน้ำปรุงกันดีกว่าค่ะใช้น้ำปลานะคะสักสองช้อนโต๊ะใส่น้ำตาลทรายลงไปสักนิดนึงค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็คนส่วนผสมนะคะให้เขาเดือดเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยก็จะได้ความหอมของน้ำปลาลอยขึ้นมาแตะจมูกเลยล่ะค่ะนำกะหล่ำปีที่ผัดไว้เมื่อสักครู่นะคะมาใส่ลงไปแบบนี้เลยแล้วเราก็ผัดให้เข้ากันนะคะนำกุ้งที่เราตำไว้นะคะมาโรยลงไปแล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะผัดให้เข้ากันนะคะก็จะได้กลิ่นความหอมของน้ำปลาแล้วก็กุ้งแห้งด้วยนะคะรับรองค่ะว่าเมนูนี้อร่อยสุดๆไปเลยล่ะค่ะเอาไปทานกับข้าวต้มร้อนๆหรือจะข้าวสวยร้อนๆก็ไม่ว่ากันนะคะใครที่คิดเมนูไม่ออกค่ะเย็นนี้ก็อย่าลืมเอาไปทำตามกันดูนะคะเมนูนี้รับรองค่ะว่าไม่ผิดหวังอร่อยสุดๆไปเลยค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะ